สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ ยนตกรรมพลังงานไฟฟ้ารุ่นแรกจาก Mazda รูปโฉมใหม่ของ All New Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ อี วี ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่ามาในรูปแบบรถยนต์ Crossover เพิ่มความโดดเด่นด้วยการกลับมาของประตูเปิดปิดแบบฟรีสไตล์ แบบเปิดด้านหลังเหมือนกับตัว Mazda อาร์ เอ็กซ์ แปด และมีการตั้งชื่อเทคโนโลยีใหม่ว่า e-Skyactiv ซึ่งเป็นการสื่อสารว่าเทคโนโลยีรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Mazda ด้วย โดย All New Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ รถยนต์ไฟฟ้า อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีความงดงามตามแบบฉบับโคโดดีไซน์ ด้วยรางวัลระดับ World Car Design of the Year ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งก่อนหน้านั้นหลังจากที่เปิดตัวครั้งแรกในโตเกียวมอเตอร์โชว์ปี สองพันสิบเก้า แล้ว ก็คว้ารางวัล Design Car of the Year ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย จากประเทศญี่ปุ่นมาครองได้ด้วย ซึ่งตัวถังภายนอกจะเป็นรถแบบ เอส ยู วี Crossover ซึ่งใช้ดีไซน์ของรถ All New Mazda สาม และ All New ซี เอ็กซ์ สามสิบ เป็นต้นแบบ ซึ่งมีมิติตัวถังของ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ ซึ่งมีความยาว สี่พันสามร้อยเก้าสิบห้า กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า และสูง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ส่วนระยะฐานล้อ สองพันหกร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ขนาดล้อจะเป็นแบบ สิบแปด นิ้ว ส่วนระยะต่ำสุดถึงพื้นหรือ Ground Clearance หนึ่งร้อยสามสิบหก มิลลิเมตร ที่เก็บสัมภาระด้านท้าย สามร้อยหกสิบหก ลิตร ซึ่งขุมกำลังเครื่องยนต์ของ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ จะเป็นแบบ e-Skyactiv เครื่องยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร แบตเตอรี่มีความจุ สามสิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์อาว ขับเคลื่อนด้วยระบบล้อหน้า ส่วนอัตราการเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง เก้าจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้น ทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางวิ่งไกลสุด สองร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง นอกจาก เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ ที่เป็นขุมกำลังไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ในญี่ปุ่นมีการติดตั้งขุมกำลัง e-Skyactiv G ซึ่งเป็นเครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ เอ็ม Hybrid และทางฝั่งยุโรปจะมีการติดตั้งขุมกำลัง Plug-in Hybrid และเป็นแบบ Range Extender ซึ่งเป็นทางเลือกเพิ่มขึ้นมาให้อีกด้วย สำหรับเทคโนโลยี e-Skyactiv G สองจุดศูนย์ เอ็ม Hybrid จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตร ที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยออกตัว สี่สิบแปด โวลต์ ให้พละกำลัง หกจุดเก้า แรงม้า แรงบิด สี่สิบเก้า นิวตันเมตร ที่จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด มีให้เลือกระสองระบบการขับเคลื่อนคือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ ส่วนการชาร์จไฟของ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ จะมีหัวชาร์จแบบ Type ทู และ ซี ซี เอส Combo การชาร์จแบบกระแสตรง เอ ซี Type ทู รองรับ หกจุดหก กิโลวัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ ห้า ชั่วโมง สามสิบ นาที และการชาร์จแบบกระแสตรง ดี ซี แบบ Fast Charge รองรับ สี่สิบ กิโลวัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียง สามสิบหก นาทีเท่านั้น ส่วนภายในห้องโดยสารของ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ จะมีการตกแต่งภายในห้องโดยสารแบบ ทูโทน ผสมผสานระหว่างญี่ปุ่นและสแกนดิเนเวีย ตัวรถมาพร้อม สาม จอดิจิตอล ทั้งหน้าจอแสดงผลการขับขี่ เรือนไมล์ และจออินโฟเทนเมนต์ สำหรับระบบปรับอากาศจะเป็นระบบสัมผัส และยังมาพร้อมออปชั่นที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mazda อย่าง Mazda Connect โดยควบคุมสั่งการผ่านจอขนาด แปดจุดแปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ พร้อมระบบเสียง Bose สำหรับระบบความปลอดภัยของ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ ได้รับการติดตั้งเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงอย่าง iSkyActiv Sense และด้วยโครงสร้างที่แข็งแกร่งสามารถรองรับแรงจากการชนได้ยอดเยี่ยม ทำให้การขับขี่ได้อย่างสนุกสนานและมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โดยมีการติดตั้งระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก ระบบเสริมแรงเบรก ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบไฟหน้าอัจฉริยะ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบช่วยเตือนเมื่อคนขับขี่มีการเหนื่อยล้า สำหรับ Mazda ประเทศไทย เตรียมจะนำ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ มาโชว์ตัวในเดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ แต่จะมีการเปิดตัวในประเทศไทยด้วยหรือไม่ คงต้องติดตามกันต่อไปครับ เพราะหากจะนำมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสเปคที่เคยเปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเวลา สี่ ปีแล้ว คงจะยากที่จะเทียบกับคู่แข่งรถยนต์ไฟฟ้าที่มีอยู่ในตลาดณตอนนี้ และถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติม ทางทีมงาน Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ